เราชื่อปูเป้นะ พวกเธอชื่ออะไรกันอ่ะ
เราชื่อผักกาด
เราชื่อน้ำฝนนะ
เราชื่อข้าวอะ เนี่ยเราเป็นคนสงขลา เธอเป็นคนที่ไหนอะ
เราเหรอ เราเป็นคนสุราษฎร์ เรามาจากจังหวัดสุราษฎร์
เรามาจากจังหวัดนคร
เรามาจากพัทลุง เนี่ย ผักกาด เราถามหน่อยได้ไหมอะ คาบที่แล้วอาจารย์สอนเกี่ยวกับภูมิลำเนาใช่ไหม ถึงเราไม่เข้าใจอะ เหมือนของเธอใช่ไหมล่ะ มาจากต่างจังหวัดอะ ถึงเธอมาเช่าหออยู่ที่สงขลา เธอต้องยึดหอที่สงขลาเป็นภูมิลำเนา หรือว่ายึดที่บ้านต่างจังหวัดเป็นภูมิลำเนาอะ
ก็คือพวกเราอะยังไม่บรรลุนิติภาวะที ก็คือยังเป็นผู้เยาว์อยู่เลย เราก็ต้องยึดตามที่อยู่เดิมของผู้แทนโดยชอบธรรม บิดามารดา ก็คือภูมิลำเนาเดิมของเราอะอยู่ที่พัทลุง
เดี๋ยวเราอธิบายเพิ่มเติมให้นะ เกี่ยวกับภูมิลำเนา จากกรณีข้างต้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามมาตรา 44 ภูมิลำเนาของผู้เยาว์ได้แก่ภูมิลำเนาของผู้แทนโดยชอบธรรม ซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองหรือผู้ปกครอง ประกอบมาตรา 37 ภูมิลำเนาของบุคคลธรรมดา ได้แก่ ถิ่นอันบุคคลนั้นมีสถานที่อยู่เป็นแหล่งสำคัญ
กฎหมายว่าด้วยสภาพบุคคล ได้บอกไว้ชัดเจนในมาตรา ภูมิลำเนาคือที่อยู่ตามกฎหมายหลักให้ เรายึดใช้กันไปตามมาตรา บุคคลใดมีบ้านอาศัย กฎหมายถือไว้นั่นแหละ ภูมิลำเนา ถ้าไม่มีบ้าน มาตราห้ามให้เราเอาที่ทำงานแทนได้เช่นกัน ภูมิลำเนาใช้กำหนดสิทธิและหน้าที่ เป็นหลักฐานชี้ทุกคดีความ ไม่ว่ากฎหมายจะเป็นอย่างไร เอกสารตามกฎหมาย ต้องส่งไปยังภูมิลำเนา สังเกตให้ดี หากเปลี่ยนที่อยู่ต้องแจ้งให้รู้ เพื่อไม่ให้เสียสิทธิของตน ภูมิลำเนาเป็นรากฐานของคนกันเอง